สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่หลงกับเมิ่งผิงหันมามองสบตากันทันใดต่างเห็นถึงแววตาหวาดผวาในสายตาของกันและกัน มีเพียงแต่จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขึ้นไปเท่านั้นถึงจะหายไปในอากาศแบบนี้ได้โดยที่พวกมันไม่ทันรู้สึกตัว ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ใช่แค่จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติธรรมดาธรรมดา ถึงแม้พวกมันจะสงสัยไม่น้อยว่าพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนสมควรทะลวงขอบเขตหลอมรวมธรรมชาติไปแล้วแต่ยังตกใจไม่น้อยที่ต้องมาประจักษ์ด้วยสองตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมันยังรู้สึกว่าต้วนหลิงเทียนสมควรแข็งแกร่งกว่าจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่หนึ่งหรือสอง เทียนน้อยเขาสมควรมีพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่สี่กระทั่งสูงกว่าใช่หรือไม่นี่หลงกล่าวถามภรรยาผ่านพลังงานต้นกำเนิดทันที ข้าเองก็คิดเช่นนั้นหาไม่แล้วเขาคงมิอาจไปมาได้อย่างไร้ร่องรอยโดยที่ข้ามิอาจสัมผัสได้ นอกจากนั้นแม่นางชุดแดงที่ติดตามเทียนน้อยมา ก็สมควรมีพลังฝีมือเหนือหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่สี่เมิ่งผิงพยักหน้าในน้ำเสียงของนางแฝงความยำเกรงหลายส่วน เช่นนั้นที่เทียนน้อยกลับมาก็สมควรคาดการเรื่องราวได้แล้ว แล้วไฉนเขาถึงยังบอกว่ามิมั่นใจกันนี่หลงงุนงงเล็กน้อย หรือว่าเทียนน้อยรู้จักยอดฝีมือทั้งสี่นั่น และทราบถึงพลังฝีมือพวกมันดี รู้ว่าพวกมันแข็งแกร่งเพียงใดเมิ่งผิงกล่าว เช่นนั้นพวกเราควรทำอย่างไรดีหากเกิดอันใดขึ้นกับเทียนน้อยข้าคงไม่อาจทนได้ชั่วชีวิตหน้านี้หลงซีดลงโดยพลัน ยามนี้ไร้หนทางใดที่พวกเราจะหยุดเขาได้ข้าได้ยินเทียนน้อยกล่าวก่อนที่จะจากไปชัดดี เขาสมควรมีแผนอันใดบางอย่างพวกเรามิอาจลงมือวู่วามให้เสียแผนเขาได้เมิ่งผิงยิ้มขม ข้าหวังว่าเทียนน้อยจักสามารถจัดการยอดฝีมือไม่ทราบที่มาทั้งสี่นั่นได้หาไม่แล้วคงไม่ใช่แค่บุตรชายเราที่กำลังจะเผชิญหน้ากับหายนะณวังหลวงของอาณาจักรพาล่อง ฟุบฟุบ ร่างสองร่างพุ่งมาดั่งเส้นสายอัศนีวูบเข้าสู่วังหลวงทิศหนึ่งสายลมที่โบกพัดยามร่อนลงยังปลุกทหารรักษาการให้ตื่นตัวอย่างไรก็ตามทหารรักษาการเพียงสัมผัสได้ถึงสายลมที่หอบแรงวูบหนึ่งเท่านั้นมิอาจมองเห็นร่างที่ว่องไวปานอัศนีแลบนั่นได้เลย ร่างที่วูบมาฉับไวทั้งสอง ไม่นานก็บรรลุถึงส่วนในของวังหลวงหนึ่งในนั้นยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาพี่ใหญ่ต้วนท่านรู้หรือว่าสหายท่านถูกจองจำไว้ที่ใดเสียงอิสตรีนั้นนุ่มนวลรื่นหูน่าฟังนักเพียงเสียงอย่างเดียวก็บ่งบอกได้แล้วว่านางสมควรงามล้ำอย่างหาตัวจับยาก ข้าไม่รู้ แต่ข้ามั่นใจว่าต้องมีคนรู้เสียงตอบกระจ่างชัดทั้งเผยความน่าสนใจไม่น้อย ฟุบฟุบ ไม่นานนักทั้งสองร่างก็หยุดเคลื่อนไหวพร้อมกันนั้นทหารเฝ้ายามที่อยู่หน้าตำหนักหลังหนึ่งก็ร่วงลงไปนอนกองกับพื้นกันหมดเหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ยืนนิ่งปานมีรากงอกเงย เมื่อทหารเฝ้ายามฟื้นสติจากความประหลาดใจที่เห็นสหายถูกผู้ใดก็ไม่รู้อัดหมอบและพอมันได้เห็นผู้ลงมือชัดถนัดตาลูกตาก็เบิกกว้างแทบถลนเร่งถามออกด้วยความตื่นเต้นท่าน ท่านคือผู้บัญชาการต้วน หืมใช่ผู้ที่สร้างความตะลึงให้หานเฝ้ายามไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นต้วนหลิงเทียนที่ลอบเข้าวังหลวงมาหลังออกจากจวนเจ้าพระยา ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปเล็กน้อยเมื่อเห็นทหารยามที่รู้สึกตัวจดจำเขาได้เขาถามออกไปด้วยความสงสัยนี่เจ้ารู้จักข้าด้วยเหรอ ท่านผู้บัญชาการต้วนท่านอาจไม่รู้จักข้า แต่ข้าย่อมรู้จักท่านทหารยามกล่าวออกด้วยใบหน้าตื่นเต้นข้าอายุมากกว่าท่าน สองถึงสาม ปีแต่ข้าเองก็เป็นนักศึกษาของสถาบันบ่มเพาะขุนพลเช่นเดียวกับท่านและยังเห็นท่านเป็นผู้นำทัพของอาณาจักรพาล่องเราพิชิตชัยที่ชายแดนโดยไร้ทหารบาดเจ็บล้มตายแม้แต่คนเดียว การศึกครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรนภาล่องเราข้าโชคดีนักที่ได้เห็นผู้บัญชาการต้วนเสียงทหารเฝ้ายามเริ่มสั่นเครือท่าทางตื่นเต้นไม่น้อยถ้าท่านผู้บัญชาการต้วนตั้งแต่วันนั้นข้าก็ยึดถือท่านเป็นแบบอย่างชั่วชีวิตของข้า แบบอย่าง มุมปากต้วนหลิงเทียนกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิดเขาไม่คิดเลยว่าทหารเฝ้ายามจะจดจำเขาได้และยึดถือเป็นแบบอย่าง ฟุบ ร่างในชุดแดงปานเพลิงลุกโหมวูบมาหยุดข้างๆต้วนหลิงเทียน เฟิ่งเทียนหวู่ค่อยๆถอดหมวกที่มีผ้าคลุมหน้าออกความงามที่ถูกบดบังก่อนหน้าเผยสู่โลกล่าอีกครา ทหารยามเพียงมองเฟิ่งเทียนหวู่ตั้งค้างไปครู่หนึ่งค่อยหันกลับมามองต้วนหลิงเทียนมันแทบสะกดความตื่นเต้นยินดีไม่ไหว เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าพระยาและคนอื่นๆอยู่ที่ไหน หน้าต้วนหลิงเทียนเคร่งเครียดขึ้นขณะมองถามทหารเฝ้ายามหากเจ้าไม่กล้าพูดหรือไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไรข้าจะทุบเจ้าให้สลบแล้วไปถามคนอื่น ข้ารู้ข้ารู้ทหารยามพยักหน้าระรัวปานลูกเจี๊ยบจิกเม็ดข้าวเมื่อได้ยินคำถามต้วนหลิงเทียนคล้ายมันกลัวต้วนหลิงเทียนร้อนใจจนทนไม่ไหวท่านเจ้าพระยากับฝ่าบาทถูกขังอยู่ที่คุกใต้ดินของวังหลวง คุกใต้ดิน ต้วนหลิงเทียนอดขมวดคิ้วขึ้นมาเสียไม่ได้เมื่อได้ฟัง เขาเองก็ไปวังหลวงอาณาจักรนลภายหลองครั้งแต่โดยมากแล้วเขาจะไปห้องโถงไม่ก็ท้องพระโรงเท่านั้น เขาไม่เคยรู้เลยว่าคุกใต้ดินมันอยู่ที่ไหน ท่านผู้บัญชาการต้วน เดี๋ยวข้าจะนำทางท่านไปเองทหารยามคล้ายสังเกตเห็นอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของต้วนหลิงเทียน ก็รีบกล่าวออกมาอย่างรวดเร็วข้ารู้ว่าคุกใต้ดินอยู่ที่ใด แล้วเจ้าพาข้าไปแบบนี้เจ้าไม่กลัวตายหรือไงต้วนหลิงเทียนอึ้งไม่คิดเลยว่าทหารยามจะกล้าหาญถึงเพียงนี้ เพราะเขาแค่ดูก็รู้ว่าตอนนี้วังหลวงไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองจากตระกูลราชวงศ์อีกต่อไปแต่อยู่ในกำมือของยอดฝีมือทั้งสี่จากขุมพลังชั้นสองที่มาหาเรื่องเขา อาท่านผู้บัญชาการต้วนล้อข้าเล่นแล้ว พวกเราพี่น้องทหารแค่แซงยอมสยบแต่เพียงผิวเผินเท่านั้น ใจพวกเราทั้งหมดล้วนยังภักดีต่อฝ่าบาทไม่เสื่อมคลาย ยอดฝีมือชั่วร้ายทั้งสี่นั้นหากไม่นับพลังฝีมือพวกมันก็ล้วนเป็นแค่ตัวบัดซบบ้าคลั่งพวกมันกล่าวว่าหากท่านไม่ปรากฏตัวออกมาภายในวันพอรุ่งนี้ นอกจากฝ่าบาทกับท่านเจ้าพระยาและคนอื่นๆแล้ว พวกมันยังจะฆ่าล้างบางพวกเรากระทั่งยังจะละเลงเลือดไปทั่วทั้งอาณาจักรพาล่อง พวกมันถือดีประหนึ่งเจ้าชีวิตลิขิตเป็นตายให้พวกเรา ยามกล่าวออกทหารยามเผยโทสะออกไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนยังหรี่ตาลงอย่างเย็นชา งั้นเจ้าพาพวกเราไปที่นั่นเถอะต้วนหลิงเทียนกล่าวตรงๆย่อมได้ทหารยามพยักหน้ารับคำก่อนที่จะพุ่งร่างนำต้วนหลิงเทียนไปยังฝั่งตะวันตกของวังหลวง ปรากฏตำหนักแลดูเก่าแก่ทรุดโทรมหลังหนึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนตะวันตกพิกลนักแม้ตำหนักแลดูทรุดโทรมแต่กลับมีทหารเฝ้ายามอย่างแข็งขันคล้ายได้รับการเฝ้าระวังอย่างหนัก ที่นั่นเป็นที่ตั้งคุกใต้ดินขอรับตรงพื้นกลางห้องโถงตำหนักสามารถเลื่อนเปิดออกได้ ถ้าท่านยกกลไกตรงเชิงเทียนบริเวณเสาทางขวาต้นนั้นพื้นจะเปิดออกและเผยบันไดหินลงไปยังคุกใต้ดินทหารยามกล่าวบอกต้วนหลิงเทียนกับเฟิ่งเทียนบูอย่างละเอียด ขณะหลบอยู่ด้านหลังภูเขาจำลอง ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับฟังก่อนที่จะมองไปยังทหารรักษาการหน้าตำหนักด้วยสายตาเปี่ยมจิตสังหาร ในสายตาของเขาทหารพวกนี้ล้วนได้รับเบี้ยหวัดเงินเดือนจากตระกูลราชวงศ์แต่พอถึงห้วงวิกฤตพวกมันกลับช่วยเหลือคนนอกจองจำฝ่าบาทที่เป็นผู้ชุบเลี้ยงพวกมันนับเป็นตัวเนรคุณเลี้ยงไม่เชื่อง คนพวกนี้สมควรตาย ท่านผู้บัญชาการต้วนนี้มิใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกมันนะขอรับหากพวกมันมิกระทำตามคำสั่งครอบครัวญาติพี่น้องของพวกมันก็คงไม่มีโอกาสรอดชีวิตอยู่เห็นวันพรุ่งหรอกขอรับทั้งตัวพวกมันเองยังมิอาจหนีความตายได้ด้วยทหารยามที่เห็นแววตาดุร้ายของต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยความขื่นขม อะไร คำกล่าวนี้ของทหารยามทำให้ต้วนหลิงเทียนตกใจไม่น้อยลูกตายังเปล่งแสงเย็นเยียบออกมาพวกมันข่มขู่ควบคุมพวกเจ้าด้วยวิธีการชั้นต่ำแบบนี้เลยงั้นหรือ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนนับว่ามีโมโหแค้นเคืองศัตรูอย่างถึงที่สุด เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าขุมพลังชั้นสองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งสามแห่งของทะเลทรายตอนเหนือจะกล้าลงมือต่ำช้าไร้ยางอายแบบนี้ชั่วร้ายกระทั่งสวรรค์ยังยากจะอภัยให้ได้ ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ดีว่าควรทำอย่างไรโดยไม่ต้องให้ทหารยามกล่าวแนะนำ ฟุบ ร่างต้วนหลิงเทียนวูบหายไปอีกครั้งในฉับพลันยามเมื่อปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็หยุดยืนด้านในตำหนักข้างๆเชิงเทียนที่มีกลไกเลื่อนเปิดพื้นแล้ว ตุบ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  พร้อมๆกันนั้นเองเสียงร่างผู้คนร่วงไปกองกับพื้นก็ดังขึ้นติดๆกัน ทหารที่คอยเฝ้ารักษาการทางเข้าคุกใต้ดินหลายสิบชีวิตที่ตะลึงกับการปรากฏตัวของต้วนหลิงเทียนก็ไม่ทันได้ส่งเสียงอะไรก่อนที่ภาพจะตัดไป นี่เมื่อทหารยามก่อนหน้าได้เห็นภาพนี้สองตาก็เบิกกว้างทันที ในสายตาของมันผู้บัญชาการต้วนที่มันนับถือชื่นชมมากที่สุดอยู่ๆก็หายไปต่อหน้าต่อตาคนไปปรากฏที่กลไกเปิดคุกใต้ดินอย่างอัศจรรย์อีกทั้งทหารเฝ้าระวังกว่า ยี่สิบ ชีวิตก็ร่วงไปนอนหมดสภาพบนพื้นอย่างพร้อมเพรียง นี่หมายความว่าอย่างไร ในบรรดายอดฝีมือที่ข้าเคยเห็นในชีวิตนอกเหนือจากผู้บัญชาการต้วนแล้ว ก็เกรงว่าจะมีแค่ยอดฝีมืออุบาททั้งสี่นั่นที่มีพลังฝีมือสูงส่งถึงเพียงนี้กระทั่งจอมยุทธแรกสัมผัสธรรมชาติก็ไม่มีวันกระทำเช่นนั้นได้ทหารยามพึมพำกับตัวเอง หลังจากนั้นไม่ทันไรลูกตามันก็แทบถลนอีกครั้ง เพราะมันพบว่าอยู่ดีๆร่างสตรีชุดแดงข้างๆก็หายไปอย่างกระทันหันเห็นอีกทีนางก็ไปหยุดยืนข้างๆผู้บัญชาการต้วนของมันที่อยู่ไกลตาแล้ว หลังจากนั้นมันก็เห็นว่าพื้นเลื่อนเปิดเผยให้เห็นบันไดหินนำลงไปยังคุกใต้ดินร่างทั้งสองก็พุ่งลงไปพร้อมๆกันหายไปต่อหน้าต่อตาของมันอีกครั้ง แม่นางผู้นั้นพลังฝีมือสูงส่งนักลมหายใจทหารยามถี่ระรัวขึ้นมา ส่วนทางด้านต้วนหลิงเทียนกับเฟิ่งเทียนหวูนั้นตอนนี้ก็ลงไปยังคุกใต้ดินพร้อมๆกัน ในคุกใต้ดินก็มีทหารเฝ้าระวังอยู่หลายคนแต่พวกมันทั้งหมดถูกต้วนหลิงเทียนและเฟิ่งเทียนสับต้นคอด้วยความฉับไวปานฟ้าผ่าจนสิ้นสติไปไม่ทันได้ส่งเสียงอะไรสักคน ต่อหน้าทั้งคู่ทหารของอาณาจักรพาล่องย่อมไม่อาจนับเป็นตัวอะไรได้ หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงห้องขังที่มีขนาดใหญ่สุดทางเดิน ปรากฏร่างผู้คนห้าคนกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องขัง เป็นชายวัยกลางคนสองคนและรุ่นเยาว์สามคนทั้งหมดจมอยู่ในภวังค์บ่มเพาะสองตาหลับพริ้มไม่รับทราบสถานการณ์ใดๆภายนอกแม้แต่น้อย เนี่ยเหรอที่บอกว่าพวกเขาถูกขังเอาไว้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ปลุกทั้งห้าทันทีแต่อย่างไรสายตาเขาไว้มองไปในห้องขังทั่วๆไม่นานก็แลเห็นจานชามหรูหราพร้อมอาหารเลิศรสมากมายยังมีเหยือกสุราที่คล้ายเพิ่งถูกเติมมาใหม่ตั้งอยู่กระทั่งกาน้ำชายังมีไอร้อน แถมห้องขังหลังลูกกรงนี่ก็ปูพื้นด้วยพรมอย่างดีเตียงนอนก็มีผ้าปูหรูหราและดูสะอาดสะอ้านนัก ดูเหมือนว่าจะจริงอย่างที่ทหารเฝ้ายามบอกทหารที่เฝ้าระวังอะไรพวกนั้นไม่ได้รับใช้ทั้งสี่คนนั่นจริงๆต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ลี่ส่วน ไม่นานสายตาต้วนหลิงเทียนก็ไปตกยังร่างหนึ่งในบรรดาคนทั้งห้าเป็นร่างอ้วนท้วมไขมันท่วมตัวที่แสนคุ้นเคย แก้มย้วยๆกับรูปร่างนั่นช่างดูเหมือนการก่อนไม่มีผิด ไอ้พวกบัดซบนั่นมันทำเกินไปแล้วจริงๆกระทั่งลี่ส่วนที่อยู่เมืองประกายแสงมันยังอุตส่าห์ไปตามจับมาได้มุมปากต้วนหลิงเทียนกระตุกตะหงิดหงิด ตอนนี้เองหน้าอ้วนท้วมเต็มๆไปด้วยไขมันของลี่ส่วนก็ขยับเล็กน้อยไม่นานมันก็ค่อยลืมตายีๆออกมา คล้ายกับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง และพอมันลืมตาเห็นชัดสองตาก็เบิกโพลงขึ้นมาด้วยความตกตะลึงทันที ลูกกกพี่หน้าอ้วนของลี่ซวนผงะไปทันใดเมื่อได้เห็นร่างต้วนหลิงเทียนก้อนไขมันมหึมาพลันวิ่งตุบๆก่อนจะโผล่ร่างเข้าไปกอดต้วนหลิงเทียนเต็มรักข้ารู้แต่แรกแล้วว่าลูกพี่ต้องมาช่วยชีวิตข้าแน่ ปล่อยข้าต้วนหลิงเทียนรู้สึกราวกับตกอยู่ในนรกไขมันหน้าเขาฝังยุบลงไปก้อนเนื้อของมันจนหายใจแทบไม่ออกมือยกขึ้นปัดป่ายผลักร่างลี่ซวนออกไปทันที ลูกพี่ท่านดูเข้าเถอะไอพวกบ้านั่นมันถ่อไปจัดบ้ามาจากเมืองประกายแสงเพื่อเอามาขังไว้ที่นี่ข้าน่าสงสารถึงเพียงนี้ลูกพี่ยังทนได้หรือหลังจากที่ถูกผลักออกไปลี่ซวนก็พยายามทรงตัวให้ตรงค่อยตีหน้าเศร้ากล่าวออกด้วยสลดฟ้องเรื่องราวกับต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามคงยากที่ต้วนหลิงเทียนจะรู้สึกเวทนาสงสารอะไรมัน หลังจากที่ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของมันตอนนี้ และเมื่อครู่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะอะไรแค่ใช้พลังไร้สภาพอันอ่อนโยนผลักไสลี่ซวนออกไปเท่านั้นไม่ได้ทำร้ายอะไรมันเลย จะอย่างไรเสียลี่ซวนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเขา แน่นอนว่าเขาคงไม่ลงมือรุนแรงอะไรกับมัน น่าสงสารเหรอเจ้าเนี่ยนะไม่ใช่ว่าถูกจับมาขังที่นี่แล้วเจ้าได้กินดีกว่าเดิมหรือไงต้วนหลิงเทียนตอบขณะหันมองไปยังอาหารเลิศรสและสุราชั้นดีที่มีแต่ในวังเท่านั้นแถมดูจากปริมาณแล้วเหล่านั้นสมควรเตรียมมาให้ลี่ซวนโดยเฉพาะ แห่แห่เมื่อถูกต้วนหลิงเทียนแฉหน้าอ้วนของมันก็ยิ้มแป้นแล้นออกมาทันที มันกลอกตาหันมองทางอื่นอย่างไม่รู้ไม่ชี้ค่อยกล่าวแก้ตัวลูกพี่อ่านนี่เป็นพระกรุณาจากฝาบาทกับท่านลุงนี่ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพราะท่านนั่นล่ะ หืมอาหารนี่เพราะข้าต้วนหลิงเทียนอึ้ง ใช่ใช่เพราะท่านคนเดียวเลยลี่ซวนพยักหน้าระรัวปานลูกเจี๊ยบจิกเม็ดข้าวลูกพี่เรื่องนี้ท่านอาจยังไม่รู้ แต่ทหารทั้งหมดล้วนดูแลพวกเราอย่างดี เพราะทั้งหมดล้วนยึดถือท่านเป็นแบบอย่างและหลังจากที่พี่น้องทหารพบว่าข้าเป็นถึงลูกน้องคนสนิทของท่าน มิว่าข้าขออันใดทั้งหมดล้วนนำมาประเคนให้ทั้งสิ้น พอได้ฟังวาจาลี่ส่วนต้วนหลิงเทียนก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่จะหันไปมองทหารเฝ้ายามที่เขากับเฟิ่งเทียนหวูซัดจนสลบ นี่ข้าฟาดพวกมันแรงไปหรือเปล่านะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำ ตอนนี้เองลี่ซวนก็หันมองไปตามสายตาต้วนหลิงเทียนและได้เห็นภาพทหารทั้งหมดหมอบกระแตมพื้นปานไร้ชีวิตลูกตายียีของมันถึงกับเบิกโพลงขึ้นมายังร่ำร้องอุทานด้วยตกใจหาลูกพี่ท่านคงมิได้ฆ่าพี่น้องทหารพวกนั้นหรอกนะที่จริงแล้วชีวิตพวกเขาก็มิง่ายเลยนอกจากนี้พวกเขาก็มิเคยทำร้ายพวกเราด้วย พวกเราแค่ทำให้สลบไปเท่านั้นเฟิ่งเทียนหวูกล่าวตอบก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะได้ทันพูดอะไร ครั้งที่นางติดตามต้วนหลิงเทียนมายังอาณาจักรนภาล่องแห่งนี้ นางก็ได้ไปเยือนเมืองประกายแสงกับต้วนหลิงเทียนด้วยเช่นกันและได้พบกับลี่ซวนที่นั่น นางจึงรู้ว่าลี่ซวนคนนี้สนิทสนมกับต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ดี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 พี่สะใภ้แล้วไฉนท่านถึงมากับลูกพี่ข้าได้เล่ากับอีแค่นักเลงบ้าบอพวกนั้นลูกพี่ข้าคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว ข้าคงรู้สึกเหมือนทำบาปกรรมหนักหนาแน่หากพี่สะใภ้เกิดได้รับบาดเจ็บอันใดเพราะมาช่วยข้าลี่ซวนกล่าวขณะยิ้มหยีตาออกมาอย่างฝืนๆด้านเฟิ่งเทียนหวูนั้นพอได้ยินลี่ซวนเรียกหาว่าพี่สะใภ้แก้มนางพลันขึ้นสีระเรื่อท่าทางยังแลดูเหนียมอายไปไม่น้อย อย่างไรก็ตามนางไม่ได้คิดจะโต้แย้งวาจาเรียกหานี้ เจ้าอย่าได้ประมาทพวกมันเชียว พวกนั้นมันแข็งแกร่งจริงๆขณะที่เฟิ่งเทียนหวูกล่าวคำนี้แก้มที่แดงก็ค่อยจางหายใบหน้ากลับมาจริงจังดังเดิม คนของขุมพลังชั้นสองยังเป็นนักเลงร้ายๆได้หรือ ฮือให้พวกมันแข็งแกร่งแล้วจะอย่างไร พวกมันยังสู้ลูกพี่ข้าได้หรือลี่ซวนกล่าวออกมาอย่างไม่ยี่หระ ในสายตาของมันนั้นลูกพี่เป็นตัวตนอันไร้เทียมทานแข็งแกร่งที่สุดในใต้ล่า เพีย ทว่าพอมันกล่าวจบคำสีสมันก็ถูกตบจนลั่นทันที โอ๊ยใครกล้าตีบิดาลี่ซวนตะโกนออกมาสีหน้ายังเย็นชาลงทันใด ทว่าพอมันหันมาเห็นผู้ทุบตีหน้ามันก็ผงะเหวอไปทันใด บิดาข้าเป็นตัวอ้วนกลมเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดต้วนหลิงเทียนหรี่ตามองลี่ซวนก่อนจะค่อยๆเผยยิ้มบางๆหน้าขนลุกออกมา ใบหน้าเย็นชาปานมีน้ำแข็งของลี่ซวนเปลี่ยนไปทันใดเมื่อได้รู้ว่าผู้ตีเป็นต้วนหลิงเทียนเอง พอมันได้ยินคำกล่าวต้วนหลิงเทียนทั้งเห็นรอยยิ้มน่ากลัวปากมันก็สั่นขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวรีบกล่าวออกด้วยท่าทางน่าสงสารลูกพี่ท่านได้ยินผิดไปแล้วท่านเข้าใจวาจาข้าผิดไป หืมได้ยินกับเข้าใจผิดหรือรอยยิ้มแสยะต้วนหลิงเทียนยิ่งมายิ่งน่ากลัว ลูกพี่ข้าผิดไปแล้วอย่าทุบตีข้านะข้าสำนึกผิดแล้วพอเห็นรอยยิ้มแสยะอันน่ากลัวลี่ซวนรู้ดีว่าคงยากที่จะแถอะไรต่อหน้าต้วนหลิงเทียนได้มันรีบชักสีหน้าจริงจังกล่าวออกเป็นท่านต่างหากที่เป็นบิดาข้าหลังจากนี้ให้ท่านเป็นบิดาข้าเลยดีหรือไม่ เฮ้อเฮ้อใครจะอยากเป็นบิดาของเจ้าต้วนหลิงเทียนไม่รู้จะพูดอะไรเขาแค่อยากให้ลี่ซวนมันยอมรับผิดดีๆไม่ได้หวังจะให้มันแถหน้าตายแบบนี้ข้ากลัวว่าถ้าอาวุโสห้ามาได้ยินคำเจ้าขาเจ้าได้ถูกจับหักแน่ ทว่าใครจะไปคิดว่าลี่ซวนกลับไม่กลัวเกรงคำขู่จากต้วนหลิงเทียนครั้งนี้เลยก็นะ แต่นั้นจะเป็นได้หากท่านพ่อสามารถเอาชนะข้าได้ซะก่อน ต้วนหลิงเทียนจนด้วยคำพูดอีกครั้ง ก็จริงของมัน ตอนนี้พลังฝีมือลี่ซวนนับว่าอยู่เหนืออาวุโสห้าลี่ถิงจากตระกูลลี่แห่งเมืองวายุโปรยไปแล้ว เทียนน้อย ต้วนหลิงเทียน ตอนนี้เองมีเสียงเข้มๆดังขึ้นเป็นนี่เหวียกับห้องเต้นพาล่องและเซี่ยวอยู่กับเซี่ยวชวินที่ค่อยๆทยอยกันลืมตาขึ้นมาทีละคน ทั้งหมดล้วนตะลึงงันไปทันใดเมื่อได้เห็นต้วนหลิงเทียน ท่านลุงนี่ฝ่าบาทลำบากพวกท่านแล้ว หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนทักทายฮ่องเต้กับนี่เหวียเขาก็หันไปยิ้มทักทายเซี่ยวอยู่กับเซี่ยวชวินอย่างเป็นกันเอง เซี่ยวอยู่กับเซี่ยวชวินนั้นเขารู้จักกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กแค่การกระทำเรียบง่ายก็สามารถอธิบายได้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำพร่ำเพรื่ออะไร เทียนน้อยสี่คนนั่นดูท่าแล้วพลังฝีมือของพวกมันกล้าแข็งนัก เจ้าไปมีเรื่องมีราวกับพวกมันได้อย่างไร นี่เวียกล่าวถามในน้ำเสียงไร้ซึ่งการกล่าวโทษอะไร มีเพียงความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น หลังจากได้ยินคำถามของนี่เวียทั้งฝ่าบาทเซี่ยวหยูเซี่ยวชวินและลี่ซวนก็หันมองไปทางต้นหลิงเทียนด้วยความอยากรู้ทันทีเห็นชัดว่าต่างสงสัยกันไม่น้อย ข้าเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันเป็นคนของขุมกำลังไหนคงยังบอกพวกท่านตอนนี้ไม่ได้ว่าข้าไปทำอะไรให้พวกมันต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาตามตรง ตอนนี้เรียกว่าไร้ยอดฝีมืออะไรในบรรดาสิบราชอาณาจักรรวมทั้งราชอาณาจักรต้าฮั่นที่สามารถทัดเทียมเขาได้ หากแต่เขาได้ล่วงเกินขุมพลังชั้นสาม ของทะเลทรายตอนเหนือแทบทั้งหมดแต่กล่าวไปแล้วพวกมันก็ไม่น่าจะตามมาเอาเรื่องราวกับเขาอย่างเปิดเผยแบบนี้เว้นเสียแต่พวกมันคิดจะมีเรื่ององค์กับนิกายห้าธาตุจริงๆนิกายห้าธาตุวันนี้ไม่เหมือนในกาลก่อนอีกต่อไปนอกเหนือจากได้รับเศษความลึกล้ำมาจนทำให้นิกายกำลังจะมีราชันยุทธอย่างตัวประมุขหนึ่งคน กระทั่งเจ้าขุนเขาชีวีเองก็ใกล้จะทะลวงขอบเขตบรรลุราชันยุทธเต็มทีหากมีเวลาอีกเล็กน้อยโดยไม่ต้องอาศัยเศษความลึกล้ำอะไรด้วยซ้ำเรียกว่าในอนาคตอันใกล้นิกายห้าธาตุจะมีราชันยุทธถึงสองคน ด้วยเหตุนั้นนิกายห้าธาตุจึงไม่อาจถูกยกไปเทียบกับขุมพลังชั้นสามอื่นๆได้ กล่าวไปก็เสมือนกับนิกายห้าธาตุเป็นขุมพลังชั้นสองไกลๆเพราะกำลังจะมีราชันยุทธปรากฏออกมาถึงสองคนและแค่ราชันยุทธคนเดียวก็สะกดข่มขุมพลังชั้นสามทั้งหมดได้แล้ว ดังนั้นผู้ที่มาหาเรื่องเขาที่นี่สมควรเป็นขุมพลังชั้นสองแน่นอนแค่ไม่รู้ว่าเป็นขุมพลังใดก็เท่านั้น อาจเป็นได้ที่คนของนิกายเมฆเหินกับวังอุดรธมินจะมาเพื่อล้างแค้นที่เขาได้ฆ่าศิษย์อัจฉริยะของพวกมันไป หากเป็นพวกที่มาจากนิกายอูฉางก็คงมิพ้นความโลภ พวกมันย่อมหมายตาเศษความลึกล้ำด่านพลังราชันและด่านพลังจักรพรรดิที่เขามีเป็นแน่ และตอนนี้ต้วนหลิงเทียนยังไม่ทราบจริงๆว่าพวกไหนกันแน่ที่เลือกจะเปิดศึกกับเขาอย่างโฉงชางแบบนี้นั่นจึงเป็นเหตุผลให้เขาตอบคำนี่เหวี่ยไม่ได้ว่าไปล่วงเกินอีกฝ่ายอย่างไร ต้วนหลิงเทียนจากคำของเจ้าหรือเจ้าจะไปล่วงเกินขุมพลังมามากกว่าหนึ่งแห่งกันมุมปากเซี่ยวชวินกระตุกขึ้นมาทันที คนอื่นๆได้แต่เงียบไปสุดท้ายก็ยิ้มเจือนๆออกมาอย่างลำบากใจ คล้ายพวกมันนึกขึ้นได้ว่าตอนที่ต้วนหลิงเทียนอยู่อาณาจักรพาล่องอีกฝ่ายก็มักมีเรื่องราวกับผู้อื่นอยู่เสมอ แน่นอนว่าตอนนี้เมื่ออีกฝ่ายออกไปท่องโลกกว้างข้ามผ่านขุนเขาทะเลอันสุดไพศาลลักษณะนิสัยส่วนตัวและพรสวรรค์อันไร้จำกัดนั่นความสามารถในการมีเรื่องกับผู้คนคงก้าวหน้าไม่น้อย ตอนนี้พวกเราไปกันก่อนเถอะ ต้วนหลิงเทียนรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีก่อนที่จะเรียกหาคนทั้งห้าพร้อมด้วยเฟิ่งเทียนหวู่ให้ออกไปจากคุกใต้ดินทั้งหมดก็ติดตามต้วนหลิงเทียนออกมาจากคุกใต้ดินอย่างไม่รอช้าอะไร วุ้มมม ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนพลันโบกมือเบาๆคราหนึ่ง ปรากฏพลังงานต้นกำเนิดอันสุดไพศาลใช้ออกแยบคายแปลงเป็นพลังไร้สภาพหยิบยกขุมหนึ่งหอบร่างทั้งห้าคนเอาไว้อย่างอ่อนโยนนำพานี่เหวียและคนอื่นๆให้พุ่งออกจากเขตวังหลวงด้วยความเร็วสูง ด้วยความรวดเร็วระดับนี้ทำให้ทหารเฝ้าระวังทั้งหลายในวังไม่อาจมองเห็นได้เลย เร็วยิ่ง ห้าคนที่ถูกต้วนหลิงเทียนหอบหิ้วเหินบินเต็มไปด้วยความประหลาดใจนักลูกตาทั้งหลายต่างเบิกกว้างออกมาแทบถลน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าว่าแล้วลูกพี่ของข้าเก่งที่สุดลี่ซวนหัวเราะร่าออกมาเผยให้เห็นชัดเจนว่ามันเชื่อมั่นในตัวต้วนหลิงเทียนหมดใจ ทั้งหมดนี้ยังเพิ่งมิกี่ปีเองมิใช่หรือต้วนหลิงเทียนกลับเติบโตก้าวหน้าขึ้นมาไกลเช่นนี้ลูกตาของฮ่องเต้นพาล่องรีลงความตกตะลึงฉายชัดบนใบหน้า ต้วนหลิงเทียนเซี่ยวอยู่กับเซี่ยวชวินหันมองหน้าสบตากันและต่างได้เห็นถึงความท้อแท้ในแววตาของอีกฝ่าย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวและการพบกันครั้งแรกพวกมันยังแค่รู้สึกว่าการไล่ตามต้วนหลิงเทียนให้ทันเป็นอะไรที่ยากนักทว่าด้วยพลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกวันนี้ทำให้พวกมันรู้ชะตาแจ่มแจ้ง ว่าชั่วชีวิตคงยากที่จะติดตามไล่ทันอีกฝ่ายได้อีกต่อไป เทียนน้อยเจ้ายอดเยี่ยมนักเมื่อนี่เหวี่ยเห็นพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนก้นบึ้งของใจก็เอ่อล้นไปด้วยความสุขความยินดี ฟูม ขณะที่ต้วนหลิงเทียนพาทั้งห้าเหินออกจากวังหลวงร่างที่งดงามปานเทพธิดาอัคคียังคงเหินทะยานตามต้วนหลิงเทียนมาติดๆไม่ว่าทั้งหมดจะเหินไปที่ใดเปลวไฟร้อนแรงก็แผ่พุ่งกำจายออกไปตามรายทาง ต้วนหลิงเทียน ในที่สุดเจ้าก็โผล่หัวออกมาเสียที ทันใดนั้นเองปรากฏเสียงหนึ่งคล้ายกึกก้องออกมาจากทุกทิศทางให้ต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆได้ยินชัดเจน ลี่ซวนที่จดจำเสียงนี้ได้พลันกัดฟันด้วยโทสะกล่าวออกมาด้วยความฮึดฮัดทันใดลูกพี่นี่เป็นเสียงของตัวอุบาทที่จับข้ามาจากเมืองประกายแสง ไหนเลยต้วนหลิงเทียนยังจะมีเวลาสนใจอะไรลี่ซวนเขารีบหันไปมองเฟิ่งเทียนหวู่ด้วยสายตาจริงจังกล่าวส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดเทียนหวู่พาทุกคนไปที เป้าหมายของพวกมันคือข้ามันย่อมไม่ติดตามพวกเจ้าไปแน่ พี่ใหญ่ต่อเต่าไม้ทวแหวนนอหนูหน้างามเฟิ่งเทียนหวู่เปลี่ยนไปทันใดเมื่อได้ยินคำต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามใจของนางพลันสถานขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุสายตาหรี่มองไปยังต้วนหลิงเทียนทันที นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ใหญ่ต้วนกล่าวกับนางด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดจริงจังถึงเพียงนั้น เฟิ่งเทียนหวู่ย่อมเกรงว่าต้วนหลิงเทียนจะเกิดความไม่พอใจ นางจึงทำได้แค่กัดฟันเปล่งพลังอบอุ้มคนทั้งหมดแทนต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะนำพาทั้งหมดออกจากวังหลวงไปอย่างไม่เต็มใจ ฮู้วัว ทันใดนั้นเองเสียงของสายลมก็กึกก้องออกมาสองเสียงอย่างพร้อมเพรียงร่างสองร่างปรากฏให้ต้วนหลิงเทียนเห็นในสายตา หนึ่งในนั้นใช้พลังหอบหิ้วอีกคนเอาไว้ ส่วนอีกหนึ่งกำลังมองไปยังชายวัยกลางคนที่หอบหิ้วมันด้วยท่าทางประจบประแจงแฝงยำเกรงอาวุโสจงต้วนหลิงเทียนคงพานี่เหวี่ยและคนอื่นๆหนีไปสำเร็จแล้ว หากมิได้ข้าแจ้งข่าวนี้กับท่าน